ท่านผู้ฟังคะ พระคาถานี้ได้รับการยืนยันว่าช่วยบันดาลเงินแสนเงินล้าน บันดาลทรัพย์สินโชคลาภเงินทอง หากสวดได้ถูกวิธีนะคะ พระคาถานี้มีความเป็นมาอย่างไร สวดว่าอย่างไร และมีวิธีการสวดที่ถูกต้องอย่างไร ไปติดตามได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คาถานี้เป็นคาถาที่ได้รับการยืนยันจากหลวงพ่อพระเกจิดัง ว่ามีพุทธคุณเรียกเงินแสนเงินล้าน เรียกโชคลาภและปัดเป่าอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ และคาถาบทนี้คือคาถาทรัพย์งอกนั่นเองค่ะ โดยพระคาถานี้มีต้นกำเนิดมาจากคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ โดยในสมัยหลวงปู่ปานวัดบางนมโค คาถานี้สวดว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นว่าพระคาถาบทนำเพียงครั้งเดียว พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ จากนั้นว่าคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ 3 จบ 5 จบ 7 จบ หรือ 9 จบ โดยสวดว่า วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม ต่อมาในสมัยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ท่านส่งให้คาถาเพิ่มเติมขึ้นมาอีก คาถาจึงยาวขึ้น อานิสงส์ก็มากขึ้น นั่นคือขจัดปัดเป่าอุปสรรค มีลาภไม่ขาดสาย เร่งลาภให้เร็วขึ้น มีความคล่องตัวในทุกๆอย่าง โดยคาถานี้หลายคนเรียกว่าคาถาทรัพย์งอก หรือคาถานี้เป็นที่รู้จักกันดีในนามของคาถาเงินล้าน การท่องคาถาเงินล้านเป็นการทำให้ชีวิตของคุณคล่องตัว ปัดเป่าอุปสรรค พอทำอะไรคล่องตัวไปหมด ก็ทำให้การค้าขายหรือการทำงานประสบความสำเร็จ คุณจึงรวยได้เอง และถ้าเป็นทรัพย์สินที่งอกมา ก็มาจากสัมมาอาชีวะ หรือจากทานบารมีของตัวคุณเอง หรืออาจจะมาจากคนที่เขาเต็มใจให้ทานกับคุณเอง คุณจึงรวยได้เอง ไม่ใช่ไปแย่งชิงใครเขามา หรือมีอะไรดลบันดาลให้คุณมา โดยที่คุณไม่ได้ลงทุนทำอะไรนั่นเองค่ะ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สะสมบารมีมาทุกด้าน โดยเฉพาะทานบารมี แต่ละพระองค์สะสมทานบารมีมามากมายมหาศาล คาถาที่พระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์ มาให้พรเอาไว้เองในเรื่องของลาภ จึงมีอานิสงส์มากมายมหาศาล ย้ำว่าพระพุทธเจ้ามาให้พรเอง แต่ตอนที่สวดพระคาถานี้ ท่านผู้ฟังจะต้องทำจิตให้สะอาด ไม่โลภ ยิ่งจิตสะอาดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีผลมากเท่านั้น ยิ่งจิตสะอาดถึงขั้นฌาน ก็จะยิ่งมีผลมาก จะทำให้เห็นผลเร็วมากขึ้น เวลาสวดพระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ โดยพระคาถามีที่มาดังต่อไปนี้ค่ะ บทแรก พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ อันนี้ตัดอุปสรรคที่ลาภจะมา บทที่สอง พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนของท่าน บทที่สาม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม บทนี้เป็นคาถาปลุกพระวัดพนัญเชิญ บทที่สี่ มิเตพาหุหติ เป็นคาถาเงินล้าน บทที่ห้า พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม เป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า บทที่หก สัมปติฉามิ บทนี้เป็นบทเร่งรัดบทสุดท้าย ต่อมาหลวงพ่อแนะนำให้เติมนาสังสิโม ข้างหน้าพรหมา และต่อมาท่านก็ให้เติม เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ต่อจากสัมปติชามิ เพราะมีผู้นำไปใช้แล้วได้ผลดีมาก ทั้งนี้ ทั้งหมดนี้ต้องสวดเป็นบทเดียวกัน บูชาเรื่อยๆไป การสวดคาถาเงินล้านปลดหนี้ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องสวดกี่จบ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละบุคคล แต่ส่วนใหญ่หลายคนมักสวดด้วยเลขมงคล เช่นคาถาเงินล้าน 9 จบ หรือ 108 จบเป็นต้น โดยการสวดหลายจบก็อาจทำในพิธีใหญ่ๆ หรือวันสำคัญตามความเชื่อส่วนบุคคล นอกจากนี้บางคนจะแบ่งสวดคาถาเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตามเวลาต่างๆใน1วัน ยกตัวอย่างเช่น สวดหลังตื่นนอนจำนวน3จบ สวดก่อนใส่บาตรจำนวน3จบ และสวดอีกครั้งก่อนนอนอีก3จบ ก็จะเท่ากับว่าภายใน1วัน ได้สวดคาถาเงินล้าน9จบนั่นเองค่ะ ส่วนท่านผู้ฟังสะดวกจะสวดกี่จบก็สามารถจัดสรรได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ โดยพระครูวิลาสกาญจนธรรม วัดท่าขนุนได้กล่าวเอาไว้ว่า วันนี้ถ้าหากว่าใครตาดี ก็จะเห็นว่าเหมือนมีดวงตะวันจันทรา มาประชันรัศมีกันอยู่เหนือสถานที่นี้ ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระปัจเจกโพพุทธเจ้าเสด็จมาอนุโมทนา แล้วก็อำนวยอวยพรให้แก่พวกเราทุกคน โดยเฉพาะพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านว่าหากใครภาวนาพระคาถาเงินล้านเป็นกรรมฐานวันละ1ชั่วโมง ทำอะไรก็สำเร็จ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าหากว่าพวกเราต้องการความสำเร็จในชีวิต ก็นำไปประพฤติปฏิบัติตามที่ท่านได้ว่ามา วิธีภาวนาคาถาเงินล้านให้ได้ผล มีผู้ถามว่า ท่องคาถาเงินล้านจนเป็นฌานจะมีอะไรเกิดขึ้น หลวงพ่อตอบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น อาจจะมีตู้เก็บเงินหล่นลงมาทับตาย คาถาเงินล้านเป็นคาถารวย แต่ต้องวางกำลังใจให้เป็น อย่าท่องด้วยความอยาก ให้วางในลักษณะที่ว่ากำลังทำสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อให้เรามา เราเป็นลูกก็มีหน้าที่รักษาสมบัติของพ่อเอาไว้ การรักษาที่ดีที่สุดก็คือการหมั่นท่องบนภาวนาให้เป็นปกติ ให้ตั้งใจทำถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อย่าไปอยากได้ ถ้าหากตอนแรกเกิดความอยากปล่อยให้อยากไป แต่ระหว่างที่ท่อง ต้องลืมความอยากให้ได้ ถ้าความอยากยังอยู่ข้างหน้า จะบังลาภผลไว้ ลาภผลจะเข้ามาไม่ถึง ถ้าหมดความอยากเมื่อไหร่ก็จะไหลมาเทมา ท่านผู้ฟังคะ คาถาเรียกทรัพย์ไม่ใช่เรื่องราวการขอพรปาฏิหาริย์ แต่เป็นบทสวดที่ช่วยเสริมขวัญและกำลังใจให้คนทำมาหากินทุกคน เชื่อว่าหากสวดภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ควบคู่กับการปฏิบัติตนอยู่ในทำนองครองธรรม ก็จะช่วยให้ชีวิตประจำวันราบรื่น โดยเฉพาะคนที่ประกอบธุรกิจค้าขาย จะนิยมสวดคาถาเรียกทรัพย์เป็นประจำ ในส่วนที่ว่าใครจะสวดหรือไม่นั้น บัวบูชาคิดว่า คนเราเกิดมามีต้นทุนชีวิตที่ไม่เหมือนกัน คนที่มีพื้นฐานครอบครัวทั้งทางด้านจิตใจ การศึกษา ทักษะชีวิต และการเงินที่ดี ย่อมไม่มีวันเข้าใจคนจน คนที่เป็นหนี้ เพื่อให้ได้เงิน ให้ได้สิ่งของที่พวกเขาจำเป็น พื้นฐานชีวิตมนุษย์มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความเชื่อ และประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคน ก็มีความแตกต่างกัน จึงไม่แปลกหากความคิดเห็นต่อการสวดมนต์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนสวดแล้วสบายใจ และไปดำรงชีวิตตามปกติ บางคนสวดแล้วขอพร และได้ตามที่ตนขอจึงเชื่อ บางคนสวดเพื่อหวังให้จิตใจสงบ หวังให้จิตใจคลายจากอารมณ์ต่างๆที่เกาะจิตใจอยู่ และมีอีกหลายความเชื่อที่คนในสังคมเป็นอยู่ หากท่านผู้ฟังลองใคร่ครวญและพิจารณาดูว่า สิ่งที่กำลังจะทำนั้น ส่งผลเสียหายอะไร ส่งผลดีอะไร หรืออาจลองทำดู หลังจากลองทำดูแล้วเกิดผลอย่างไร ท่านผู้ฟังก็สามารถรับรู้และสืบทอดการกระทำ หรือหยุดการกระทำนั้นๆลงได้ค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ